กลับมาช่วงที่ สอง กับรายการ Farm Planet กันครับ เรามาอัปเดตข่าวสารสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตรกัน ต้องบอกว่าตอนนี้พี่น้องเกษตรกรไทยทุกท่านนะครับ ต้องมีการปรับตัวนะครับ ให้ทันต่อโลก ทันต่อเหตุการณ์ ทันต่อเทคโนโลยีใหม่ๆ นั่นเอง วันนี้รายละเอียดจะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้เลยครับ
ณ ชุมนุมสหกรณ์อุตสาหกรรมการยางตรัง ตำบลหนองปรือ อำเภอรัศดา จังหวัดตรัง นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นำทีมผู้บริหารการยางแห่งประเทศไทย พบปะพูดคุยกับสมาชิกชุมนุมสหกรณ์อุตสาหกรรมการยางตรังจำกัด มอบเงินรายได้เพิ่มแก่เกษตรกรสมาชิกสหกรณ์ที่จำหน่ายน้ำยางสดแก่สหกรณ์เพื่อผลิตเสาหลักนำทางยางพาราจำนวน สิบเอ็ด สหกรณ์ นอกจากนี้ยังร่วมพิธีลงนามซื้อขายน้ำยางสดเพื่อแปรรูปเป็นน้ำยางข้นผลิตเสาหลักนำทางยางพารา ระหว่างประธานชุมนุมสหกรณ์อุตสาหกรรมการยางตรังจำกัดกับผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทย พร้อมทั้งติดตามผลการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการใช้ยางในภาครัฐ และเยี่ยมชมกระบวนการผลิตเสาหลักนำทางยางพาราทั้งนี้ชุมนุมสหกรณ์อุตสาหกรรมการยางตรังจำกัด เป็นการรวมตัวของสหกรณ์ทั้ง สิบเอ็ด สหกรณ์ได้รวมตัวเป็นเครือข่าย เพื่อสร้างการเชื่อมโยงและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สนับสนุนการผลิตเสาหลักนำทางของสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านหนองครกจำกัด และต่อมาได้ขอจัดตั้งเป็นชุมนุมสหกรณ์ที่เน้นเรื่องการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากยางพารา การขับเคลื่อนการผลิตเสาหลักนำทางยางพารา หมอนที่นอนยางพารา และผลิตภัณฑ์รูปแบบอื่นๆ เป็นองค์กรทำหน้าที่ด้านการตลาดให้แก่สหกรณ์ที่ผลิต คือสหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านหนองครกจำกัด จะรับเป็นองค์กรการผลิตและวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์จากยางพารา เป็นการแก้ไขจุดอ่อนของการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากยางพารา ที่มีข้อจำกัดเรื่องเงินทุนในการผลิตและการบริหารจัดการตลาด เพิ่มศักยภาพในการบริหารจัดการเชิงรุกด้านการผลิตและการตลาด และการรับซื้อน้ำยางสด เพื่อเป็นวัตถุดิบในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางพารา มีลักษณะครบวงจร และสามารถเชื่อมโยงกับเกษตรกรสมาชิกได้จำนวนมากยิ่งขึ้น ในการส่งน้ำยางสด ผลิตเป็นน้ำยางข้น เป็นวัตถุดิบเพื่อจัดทำเสาหลักนำทางยางพารา หรือผลิตภัณฑ์อื่น เป็นนวัตกรรมที่ยกระดับรายได้ให้แก่สมาชิกสหกรณ์รวม สิบเอ็ด สหกรณ์จำนวน สี่พันแปดร้อยสิบ ราย เนื้อที่ยางพาราที่เปิดกรีดจำนวน ห้าหมื่นหกร้อยหกสิบสี่ ไร่
อย่างกรณีเสาหลักนำทาง กรณี barrier กรณี ถนนซีเมนต์แอสฟัลติกอะไรนะ่ะกรณีของเขื่อนยางของกรมชล แล้วก็ทุกหน่วยงานนะครับ ทุกกระทรวงเนี่ย
ค่ะ
ทำเป็นรูปธรรมมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือ
ค่ะ
เราสามารถตัดวัตถุดิบออกได้
ค่ะ
นะสองเนี่ย ในส่วนของการยางแห่งประเทศไทยมีมาตรการที่ชัดเจนในการที่จะเข้าไป ในส่วนที่จะไปกำกับตลาดยางมากขึ้น มีการเจรจาในการลงทุนเพื่อที่จะเอายางไปแปรรูปมากขึ้น นะมีการลงทุนกับภาคเอกชน สิ่งต่างๆนี้ครับมันก็ส่งสัญญาณไปให้กับ ผู้ที่ประกอบธุรกิจการยางทั้งหมดเนี่ย ว่าวันนี้เราต้องมาร่วมมือกันนะต้องมาจับมือกันนะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือจากผลจากโควิด สิบเก้า เนี่ยมันทำให้ปริมาณความต้องการถุงมือยางสูงมากเป็นประวัติการณ์ในขณะเดียวกันเนี่ย ทางรัฐบาลและผมเองก็ประสานโดยส่วนตัวที่จะดึงนักลงทุนเข้ามาสร้างโรงงานต่างๆที่ใช้ผลิตภัณฑ์ยางภายในประเทศทั้งหมดนี้ครับมันจะเป็นส่วนที่ ที่ทำให้ราคายางเนี่ยมันสูงขึ้นแต่ว่าเราก็ต้องรักษาระดับ ราคายางอย่างนี้เนี่ยโดยมีมาตรการต่างๆเข้ามาตลอดนะไม่ใช่ว่ายางขึ้นราคาแล้วเราก็ก็จบแล้วไม่ใช่ครับ
ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะลงพื้นที่ตรวจราชการและเป็นประธานพิธีมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอคอนบุรี อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา โดยมีดรวินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุข เลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม และนายวิเชียรจันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมคณะให้การต้อนรับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากล่าวว่า รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มามอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ในครั้งนี้ ซึ่งจะทำให้เกษตรกรได้รับโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ทำให้มีที่ดินทำกินเป็นของตนเองอย่างถูกต้องตามกฎหมายในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทั้งนี้เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์การใช้ประโยชน์ในที่ดิน มีหน้าที่ที่จะต้องทำประโยชน์ในที่ดินด้วยตนเอง ขอเน้นย้ำว่าอย่าเปลี่ยนแปลงสภาพที่ดินจนทำให้ไม่เหมาะแก่การเกษตรกรรม รวมทั้งต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดและเงื่อนไขต่างๆในการใช้ประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินอย่างเคร่งครัดต่อไป เลขาธิการสปก.กล่าวเพิ่มเติมว่าในส่วนของอำเภอคอนบุรีมีพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดินจำนวน สิบสอง ตำบลเนื้อที่ดำเนินการปฏิรูปประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ไร่ สปก.นครราชสีมาได้จัดที่ดินให้สิทธิ์ในที่ดินแก่เกษตรกรไปแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดสิบเอ็ด ราย หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง แปลง เนื้อที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ และส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างเร่งรัดดำเนินการ โดยครั้งนี้เป็นการมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ให้กับเกษตรกรในท้องที่อำเภอคอนบุรี ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับการจัดที่ดินและผ่านการคัดเลือกและอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินในที่ดินของรัฐประเภทที่ดินชุมชนหรือที่อยู่อาศัยจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย รายละไม่เกิน สอง ไร่ เนื้อที่ประมาณ หกร้อยสี่สิบเก้า ไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบหก ตารางวา ทางนี้เมื่อเกษตรกรได้รับมอบสปก สี่ศูนย์หนึ่ง แล้ว สปก.นครราชสีมาก็จะบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการดูแลด้านโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ตลอดจนให้ความรู้ทางด้านการเกษตรจนเกษตรกรสามารถทำเกษตรกรรมบนผืนดินสปก.ได้อย่างมีความสุขตลอดไป
นะครับวันนี้ประมาณพันกว่ารายที่มารับหนังสืออนุญาตเข้าทำกินเข้าไปอยู่อาศัยในพื้นที่สปกนะครับซึ่งสปกณเวลานี้อย่างที่ผมได้กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนมาตลอดเวลาว่า เรามีนโยบายชัดเจนนะครับว่า เอ่อเราไม่ใช่มอบเฉพาะที่ดินอย่างเดียว ต่อไปเรามีเงินกองทุนที่จะไปต่อยอด ในเรื่องการทำโครงสร้างพื้นฐานพัฒนาพื้นที่ดินให้เหมาะกับภาคการเกษตรให้ได้นะครับ แล้วก็จะมีการส่งเสริมอาชีพนะครับ จะดึงกรมต่างๆเข้ามาร่วมในการพัฒนาอาชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกร ที่ได้รับอนุญาตเข้าทำกินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรมประมงกรมปศุสัตว์นะครับ กรมพัฒนาที่ดิน ตลอดจนถึงกรมต่างๆที่เกี่ยวกับพืชไร่พืชสวนนะครับ เราระดมแบบบูรณาการมาช่วยกับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
ณ โรงแป้งมันสำปะหลังเอี่ยมธงชัย ตำบลงิ้ว อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา นายประภัสร์ โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นประธานการประชุมชี้แจงมาตรการแนวทางในการช่วยเหลือฟื้นฟูเกษตรกรหลังน้ำลด และมาตรการภายใต้โครงการลดรายจ่ายสร้างรายได้สำหรับเกษตรกรในช่วงฤดูแล้ง สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีเกษตรกรจากหลายอำเภอที่ประสบภัย เข้าร่วมรับฟัง หนึ่งพัน คน โอกาสนี้ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์ ณ อ่างเก็บน้ำลำเชียงสา อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ตลอดจนพบปะและให้กำลังใจแก่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ประสบอุทกภัยนายประภัสร์ โพธสุธนกล่าวว่า โดยเบื้องต้นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลัง มีหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือคือ จะต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไว้ก่อนเกิดภัย และช่วยเหลือเกษตรกรตามจำนวนพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจริง ทางนี้ไม่เกิน สามสิบ ไร่ อัตราการช่วยเหลือด้านพืชแบ่งเป็นข้าว อัตราไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท พืชไร่ อัตราไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท พืชสวนและพืชอื่นๆ อัตราไร่ละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้จัดทำโครงการเสริมสร้างรายได้ และลดรายจ่ายให้แก่เกษตรกรในช่วงฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เจ็ด โครงการ โดยเตรียมนำเสนอครม.พิจารณา อาทิ โครงการส่งเสริมการปลูกพืชใช้น้ำน้อย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ถั่วเขียว โครงการพัฒนาเสริมทางเลือกอาชีพด้านประมงในบ่อดิน โครงการเพิ่มผลผลิตกุ้งก้ามกรามในแหล่งน้ำชุมชน โครงการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ปีกในฤดูแล้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการส่งเสริมการแปรรูปสินค้าเกษตร เพื่อสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร โดยให้เกษตรกรรวมกลุ่ม เพื่อให้ความรู้การแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรแก่เกษตรกร และสนับสนุนการพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูป กระบวนการผลิต คุณภาพมาตรฐาน และบรรจุภัณฑ์ รวมทั้งส่งเสริมการตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์
เราได้เห็นแล้วได้ให้ทางจังหวัดออกไปสำรวจ เวลานี้มีน้ำท่วมเสียหายประมาณ สองแสนกว่าไร่ นะครับ ในการที่จะเยียวยามันมีแต่ละกรมดูแลอยู่แล้วในเบื้องต้น ในเบื้องต้นก็จะให้กรมส่งเสริมเนี่ยชี้แจงว่าให้อะไรบ้าง แล้วก็กรมปศุสัตว์ให้อะไรบ้าง สั้นๆ ให้พี่น้องเกษตรกรฟังจากเจ้าของเลย นะครับ แล้วเราจะปล่อยน้ำให้ทำนาอีกในเขตชลประทาน คือลำพระเพลิงในเขตปักธงชัยโชคชัยนะครับ ดังนั้นวันนี้เป็นการแก้ปัญหาเป็นภาพรวมร่วมกันทุกอย่าง ก็ขอว่าอย่างเดียวให้เกษตรกรรีบไปแจ้งกับให้กับเกษตร ผู้เกี่ยวข้องได้ทราบว่ารับปัญหาอะไรบ้าง รัฐบาลยินดีสนับสนุนทุกอย่าง พร้อมกันนั้นยังมีโครงการเสริมรายได้ให้อีก และก็ได้รับบัญชาจากท่านนายกด้วยความห่วงใยพี่น้อง ทุกฝ่ายทุกสาขา ให้ผมเร่งดำเนินการดูแลช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน ผมก็เชื่อว่าในเดือนหน้าเนี่ยก็รีบ ชดเชยให้ได้แน่นอน
กรมพัฒนาที่ดินได้ดำเนินงานโครงการเกษตรอินทรีย์ โดยใช้ระบบการรับรองมาตรฐานแบบมีส่วนร่วม พี จี เอส เป็นเครื่องมือในการพัฒนากลุ่มเกษตรกร เข้าสู่การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ และสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ยังได้กำหนดแผนพัฒนาประเทศ ให้ภาคเหนือตอนบนจัดทำแผนบูรณาการเกษตรอินทรีย์ เพื่อช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และลดมลพิษทางสิ่งแวดล้อม ทั้งในดิน น้ำ และอากาศอีกทั้งเป็นการส่งเสริมให้ความรู้แก่เกษตรกร และผู้บริโภคส่วนใหญ่ ได้รู้จักระบบการรับรองแบบมีส่วนร่วม พี จี เอส ซึ่งเป็นกระบวนการในการรับรองที่เป็นระบบสากลที่มีมาตรฐาน ทั่วโลกให้การยอมรับ ด้านนายสถาพรใจอารีรองอธิบดีด้านวิชาการกรมพัฒนาที่ดินเปิดเผยว่ากรมพัฒนาที่ดินซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีความพร้อมในการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกร เกี่ยวกับการดำเนินงานพัฒนาทรัพยากรดิน ตามโครงการเกษตรอินทรีย์ ทางด้านข้อมูลความรู้วิชาการ การจัดการดิน การเตรียมดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ พร้อมที่จะผลิตในระบบเกษตรอินทรีย์ การให้บริการปัจจัยการผลิต รวมทั้งพัฒนากลุ่มเกษตรกร เข้าสู่การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ด้วยระบบการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม พี จี เอส ทั้งนี้โครงการจริงใจมาร์เก็ตเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในโครงการแห่งความจริงใจและใส่ใจของกลุ่ม เซ็นทรัลคอมมูนิตี้มอลล์ และเป็นที่ตั้งของจริงใจฟาร์เมอร์มาร์เก็ต ตลาดผักปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์แห่งแรก ซึ่งเกษตรกรกลุ่มเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส เมืองเชียงใหม่ ส่วนใหญ่จะนำผลผลิตที่ได้ไปวางจำหน่ายที่ตลาดจริงใจ เป็นตลาดเช้าที่ขายเฉพาะวันเสาร์และอาทิตย์ โดยเน้นขายของคุณภาพ ผักผลไม้ปลอดจากสารพิษ ผักออร์แกนิก เกษตรกรขายเอง สำหรับการขับเคลื่อนงานโครงการเกษตรอินทรีย์โดยใช้ระบบการรับรองแบบมีส่วนร่วมหรือ พี จี เอส จะเป็นเครื่องมือในการพัฒนากลุ่มเกษตรกร เข้าสู่การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความรู้การพัฒนาดิน ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญในการทำเกษตรอินทรีย์ เพื่อให้เกษตรกรผู้สนใจเข้าร่วมโครงการเพิ่มจำนวนมากขึ้น สามารถเข้าสู่การรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ และเพื่อให้เกิดความร่วมมือมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาทรัพยากรดิน การพัฒนาที่ดิน เพื่อให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ สามารถเพาะปลูกได้อย่างยั่งยืนเต็มศักยภาพ ส่งผลให้ผลผลิตที่ได้มีคุณภาพ และมีความปลอดภัยต่อชีวิต ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค
อนาคตของโลกเนี่ย หนีไม่พ้นครับ สินค้าเกษตรต้องมีคุณภาพ เราไม่สามารถที่จะผลิตปริมาณใหญ่เยอะอะไรมากขนาดนั้นในประเทศ แต่เราสามารถแข่งขันกับต่างประเทศได้โดยที่สินค้ามีคุณภาพปลอดภัย อันนี้คือประเด็นที่เป้าหมายที่เราควรจะเน้นการพัฒนาการเกษตรเราในรูปแบบนี้ เราเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ นี่คือสิ่งสำคัญและ พี จี เอส ก็เป็นฐานตัวหนึ่งที่ เกษตรกรสามารถเข้าถึงได้ในพื้นฐานขั้นต้นของเกษตรอินทรีย์ เราจะพัฒนาไปจนถึงในระดับ นานาชาติ ซึ่งเป็นความมั่นคงของเรา และก็เป็นรายได้ที่เพิ่มเติม แล้วก็ขยายระบบเกษตรอินทรีย์ในรูปแบบ พี จี เอส แล้วก็พัฒนาไปต่อในรูปแบบของ นานาชาติ หรือในระดับประเทศ แล้วก็ต่อไปนานาชาติ อันนี้เป็นอนาคตซึ่ง ผมถือว่ามันต้องมีกระดุมเม็ดแรกก่อน กระดุมเม็ดแรกอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยกันกัดกระดุมเม็ดต่อไป นะฮะครับ
อย่างแรกคือต้องเป็นเกษตรกรในพื้นที่ค่ะนะคะ เป็นเชียงใหม่ค่ะ เราสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่ก่อนนะคะมาตรฐานที่รับก็มีจะมี จี เอ พี
จี พีค่ะ Organic Thailand
ค่ะ แล้วก็ Organic Thailand พี จี เอสรับแน่นอนค่ะค่ะ
พี จี เอสด้วยค่ะ
พี จี เอส ก็คือก็คือมาตรฐานสำคัญที่สุดเราเราเรารับต้องมีใบมาก่อน เป็นเกษตรกรในพื้นที่ก่อนนะคะ อีกอีกอันนึงที่เราเน้นสำคัญมากก็คือเกษตรกรเขาต้องมาขายเอง เราไม่รับพ่อค้าคนกลางนะคะเขาต้องมาขายเองนะคะ เพื่อที่จะถ้าถ้าจริงๆ ถ้าคนที่ชินกับการมาตลาดที่นี่บ่อยๆเนี่ยจะรู้ว่าเป็นตลาดที่ไม่ใช่ตลาดทั่วไปนะคะ คือมันไม่ใช่เข้ามาซื้อผักแล้วก็กลับบ้าน มันมีมันมีการสนทนาเกิดขึ้นระหว่างคนขายและผู้ซื้อนะคะ มันถึงทำให้ตลาดตัวนี้น่ารัก ก็จะมานั่งคุยกันเนี่ยป้านี่มาจากไหนเป็นผักอะไรไม่เคยเห็นทำยังไงแกงต้มผัดอะไรเงี้ยก็จะคุยกันยาวเงี้ยค่ะบางคนก็นั่งคุยกันซื้อผักเสร็จเอาไปเก็บกลับมานั่งคุยกันต่ออะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันนะคะเป็นลูกค้าประจำซะส่วนใหญ่จริงๆจะเป็นคนเชียงใหม่เริ่มเริ่มต้นด้วยการที่ว่าคนเชียงใหม่เองเนี่ยสนับสนุนเราสนับสนุนตลาดนี้แล้วก็คนอื่นก็มาเห็นก็ตามมาดูอย่างเงี้ยค่ะเราให้ทางเกษตรกรเนี่ยเป็นคนเป็นคนตั้งราคาค่ะเพราะว่าต้องต้องเข้าใจว่าโลจิสติกของถึงจะเป็นเชียงใหม่เองนะคะโลจิสติกของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันบางคนอยู่บนดอย ค่าเดินทางก็จะสูงนิดนึงแต่แต่โดยรวมเลยนะคะ ผักพืชผักผลไม้ที่เนี่ยถึงเป็นอินทรีย์ก็ราคาไม่แพงเลย ไม่แพงจนแบบคนกรุงเทพตกใจว่าทำไมมันถูกหรือเปล่า <laughs> ถูกกันไปหรือเปล่าเนี่ยค่ะค่ะ
ในช่วงถัดไปอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ เรามีสาระดีๆ โครงการดีๆ เทคนิคดีๆนะครับ ติดตามได้ในช่วงถัดไปครับ